ค่ะสวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะของชาวธาตุน้ำนะ ในช่วง วันที่ 15 นะคะถึง 31 เนาะ 31 ตุลาคมนะคะ 2564 นี้นะคะ ก็คือวันนี้มีไพ่2สำรับแหละนกจะเอาไว้เปิดฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ ชาวธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำนะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมและทั่วไปเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะมาดูกันค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ความรักของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำ สวัสดีชาวสองนะคะ ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนนะคะ1ใบ1ถ้วยนะคะ1ถ้วยเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำโดยตรงเลยนะคะ คือตัวคุณเองเหมือน อาจจะเจอกับความรัก ครั้งใหม่คนใหม่ๆเลยก็ได้ บางคนก็รู้สึกว่า กับคนคนนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ย คุณรู้สึกใจฟูนะคะ คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ คุณรู้สึกรักเขา คุณมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งแบบ จนล้นใจอ่ะ แล้วก็คุณจริงใจอ่ะนะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ หรือคุณเป็นฝ่ายได้รับก็ได้นะ คือพลังงานสลับกันได้เนาะ เพราะเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ มาเริ่มกันเลย พลังงานหลักของคุณค่อนข้างดีนะ เหมือนคุณกำลัง มีความรักความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่ามีคนมามอบให้กับคุณนั่นเองนะ มาดูซิ คุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณ The Magician นะคะ Queen ถือดาบค่ะ Knight ถือเหรียญนะคะ 1 ดาบ นกว่าคุณ รอคอยอะไรสักอย่างนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีเกณฑ์ที่จะคืบหน้าเลย ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งๆเนาะ คุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ คุณชัดเจนในแบบของคุณมากๆเลยนะคะ คุณต้องการความชัดเจนนะคะ คุณต้องการที่จะ ชนะใจเขาก็ได้นะคะณตอนนี้นะ คุณต้องการตัดสินใจต้องการความเด็ดขาดนะคะไพ่ใต้สำรับเป็น2เหรียญนกมองว่าความสัมพันธ์นี้ อาจจะไปๆกลับๆนะ หลายครั้งแล้วนะคะบางท่านบางคนนะ ทีนี้เหมือนกับว่าคุณอยากจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ในรูปแบบที่คุณคิดและต้องการนะคะ คุณเป็นยังไงอีกคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะหรือชาวธาตุน้ำด้วยกันก็ได้นะ ชาวธาตุดินก็มาด้วยมาดูกัน คุณอาจจะเสียใจผิดหวังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วนะเนี่ยดู10ดาบ บางท่านบางคนอ่ะจบกันไปนะคะบางท่านบางคน ห่างหายกันแล้วก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันก็คาไว้อยู่อย่างเงี้ย ไม่อะไรยังไงสักทีอะค่ะตัดก็ไม่ตัดจะอะไรต่อก็ไม่ทำแล้วก็หยุดนิ่งอะไรแบบนี้นะคะที่นกเห็นนะ ซึ่ง The Star คุณก็ยังแอบหวังแหละนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ เยียวยากันแล้วก็ทำร้ายกันอีกอย่างนี้ก็มีนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ ดูคาดเดายากจังเลยอะดูคาดหวังไม่ได้เลยอะขึ้น5ถ้วยอะ คุณอาจจะคาดหวังแล้วคุณ ก็ผิดหวังนะคะ คือความสัมพันธ์นี้ดูเสี่ยงดูอันตรายมากๆสำหรับคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะ คุณค่อนข้างที่จะปรับตัวเข้าหาคนคนนี้มากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้มัน ไปต่อกันได้นะคะ พลังงานของคุณคือJustice คุณต้องการความชัดเจนค่ะ ควีนดาบขึ้นมา1ดาบขึ้นมานกมองว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะตัดสินใจทำอะไรที่มันถูกต้องและชัดเจนไปเลยนะคะต้องการเคลียร์นะคะต้องการเคลียร์แล้วนะคะ5ดาบนะ ถ้ายังสนุกสนานถ้ายังแบบทำตัวแบบ อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองยังรักอิสระคุณก็อาจจะ ขอนะคะ ขอถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าคุณเหนื่อยแล้วนะคะขึ้น5เหรียญนะ คุณเหนื่อยมากพอแล้วคุณต้องการ คำตอบ นะ2ดาบคุณ ไม่ไหวแล้วที่จะอยู่กับคำถาม อยู่กับอะไรที่มัน ไม่ชัดเจนนะคะ1ถ้วยอาจจะเป็นความรู้สึกที่ คุณให้กับเขานะแล้วก็ อาจจะเป็นการให้ที่แบบว่า ให้ใจมากๆเลยแล้วก็ คุณจะรอดูว่าเขาจะไงอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะทีนี้มาดูพลังงานฝั่งเขานะ คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย พลังงานตัวตนของเขา หกดาบ นกว่าเขามีพลังงานของการ อยากไปต่ออยากกลับมาคืนดีกันนะคะ บางท่านบางคนนี่คือแบบเลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้วนะห่างหายกันไปละ แต่ถ้าจะกลับมาอีกทีชาวธาตุน้ำบอกเลยนะคะคุณต้องชัดเจนนะ ต้องมีความชัดเจนต้องเคลียร์กับคุณก่อนนะ ไม่งั้นคุณ ไม่ไหวอะนะ มาดูพลังงานของเขาหน่อยเขาเป็นยังไงคะ ในถือไม้นะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเนี่ย10ดาบขึ้นเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ อุ้ยหนึ่งถ้วยขึ้นเหมือนกันด้วยเห็นว่า The High Priestess มองว่า เขายังรู้สึกดีๆนะคะกับใครสักคนหนึ่งมากๆนะ มองว่ากับคุณนั่นแหละเพราะว่าไพ่10ดาบขึ้นมาค่อนข้างเชื่อมโยงกันมากๆนะ ความสัมพันธ์คุณไม่ชัดเจนไม่ถูกเปิดเผยนะคะ The High Priestess ของคุณและเขานะคะเขาก็ยังรักคุณคุณก็ยังรักเขานะคะแล้วก็เจ็บเหมือนกันความสัมพันธ์นี้หยุดนิ่งเหมือนกันนะ ช่วงนี้เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ ไปใช้ชีวิตของเขานะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ที่จะต้องเดินทางอยู่เสมอๆก็ได้คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำตัวลึกลับซับซ้อนดูแบบคาดเดายากนะคะคนคนนี้นะ ขอดูนะคะพลังงานของเขาเป็นยังไง รอคอยนะคะบางท่านบางคน คุยกับคนไกลชาวต่างชาติก็ได้คิดหนักคิดวนคิดซ้ำนะคะเขาในช่วงนี้9ถ้วย9ถ้วยคือ9ถ้วยต่อให้เขารู้สึกเหมือนเขาอยู่คนเดียวได้แค่ไหนนะคะ อยู่ได้ดีแค่ไหนแต่เขาขาดอีก1ถ้วยนะคะ1ถ้วยก็คือการเติมเต็มนะคะจากคุณนั่นเองนะคะ1ถ้วยอยู่ในมือคุณนะคะ เขาอาจจะดูเหมือนกับว่าโอเคเขาอยู่ได้เขาไม่เป็นไรนะคะแต่จริงๆคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอใดๆนะคะเกี่ยวกับตัวเขานะคะเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา นกมองว่าคนคนนี้เขาแบบ เขาเก๊กเขาแอคมากกว่าจริงๆเขาเจ็บปวดนะ กับความสัมพันธ์ที่อาจจะจบ กับคุณหรือมีประเด็นกับคุณเนี่ยนะ The Hangman คือคิดหนักนะคะ หรือเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะ ทำอะไรไม่ได้นะคะเขาถึงต้องนิ่งเงียบไปนะคะเนี่ย กำลังพูดนะคะมีสามดาบขึ้นมาใต้สำรับ คือนะ อาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยนะ เขาก็เลยได้แต่ นิ่งนะคะคนคนนี้ อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะคนคนนี้นะ มาดูนะว่า ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะก็ดูความรู้สึกที่คุณมีกับเขาค่ะ The Chariot นะคะ The Tower คุณต้องการ move on เหรอคะ Nine of Cups คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะสองเหรียญ คือ คุณอยากจะ move on อ่ะอีกใจหนึ่งคุณก็ยังอยากไปต่อกับเขานะ ตอนนี้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกลังเลใจแล้วนะว่า จะกลับไปในความสัมพันธ์ดีไหมจะไปต่อดีไหมหรือ จะ move on นะ คือ นั่นแหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเหนื่อยนะถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยนกมองว่า มันก็เป็นอะไรที่ คุณก็ต้องชั่งใจนะคะ คุณอาจจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นกมองว่าเป็นอย่างนั้นนะถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขานะคะแต่ถ้าเขาไม่มีคนของเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่ชัดเจนอ่ะคุณก็พร้อมที่จะไปแล้วเหมือนกันนะเพราะคุณมีคนใหม่ๆเข้ามา คุณก็ให้ความสนใจด้วยนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงของการชั่งใจแล้วนะคะว่าคุณต้องการจะไปต่อกับเขาไหมหรือคุณจะ ไม่ไปแล้วคุณจะคุยกับคนใหม่ดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะนะ นี่คือความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขานะ ก็คือหนึ่งถ้วยนี้เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะช่วงนี้ มาดูกันค่ะ แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำ The Star ค่ะ นกว่าเขายังคาดหวังกับคุณนะ คิดถึงค่ะเสียใจ รู้สึกผิด ยังรัก แต่ก็ติดปัญหาอุปสรรคนะคะหนึ่งเหรียญ เขายังอยากได้รับโอกาสจากคุณอยู่นะคะเขายังรักคุณนะ ห้าไม้อาจจะเป็น เนี่ย บางท่านบางคนก็มีปัญหา จากครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะคะ นะที่แบบมามีผลกับความสัมพันธ์นะคะ บางท่านบางคนก็คือเกี่ยวกับเขามีครอบครัวแล้วโดยตรงเลยนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่โสด นะ ถ้าเกิดคนที่ชาวท่าน้ำคุยด้วยเขาโสดเขาไม่ได้มีใครเนี่ยนกมองว่าตัวเขาเองอะคิดถึงคุณมากๆเขาอาจจะรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะคือคนที่เขาแบบ เป็นคนสำคัญเป็นคนที่เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวด้วยก็ได้นะคะในตอนนี้นะ อาจจะมารู้ตัวเมื่อตอนที่เราอะเริ่มที่จะไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงชาวธาตุน้ำแนวโน้มเป็นยังไงคะ ขอดูแนวโน้ม เด็กถือไม้นะคะ King of Swords Judgment 6ไม้นะคะ สี่ไม้นะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรแนวโน้มนะ นกว่าจะมีการได้คุยกันแน่นอนนะคะว่าจะเอาอยัางไง กับความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าจริงจังชัดเจนเปิดเผยนกว่าได้ไปต่อนะคะความสัมพันธ์นี้นะ ยังมีการให้โอกาสกันอยู่นะคะมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันอยู่ความสัมพันธ์นี้ ยังได้ไปต่อนะคะ แล้วขอดูหน่อยซิในกรณีที่เขามีคนของเขาล่ะ เขามีคนของเขา ถ้าเกิดเขามีคนของเขาเขาก็คง คิงถือเหรียญนะคะ น้องมองว่าเขาอาจจะเลือกคนที่ เขารัก นะ ถ้าเขารักคุณเขาก็อาจจะเลือกคุณแต่ถ้าเขารักคนนั้น เขาอาจจะเลือกครอบครัวของเขานะเขาเลือกคนที่เขารักแล้วเขารู้สึกว่าใช่แล้วก็ มีความมั่นคงนะคะสี่ดาบคือ9ถ้วย7เหรียญนะ ถ้าคนที่เขามีพันธะอยู่แล้วเนี่ยนกมองว่า ถ้าคุณไปต่อนะ ถ้าเกิดเขาไม่เลือกแล้วคุณไปต่อเนี่ย คุณอาจจะต้องเหนื่อยนะคะต้องใช้ความพยายามเยอะในความสัมพันธ์นะแล้วตัวเขาเองอ่ะ ตัวเขาเองก็เป็น9ถ้วยนะคะคือเหมือนกับ แคร์ตัวเองรักตัวเองมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ9ถ้วยเนี่ยนะ ก็อยู่ที่ชาวธาตุน้ำนะคุณอยากไปต่อกับเขาไหมเป็นความสัมพันธ์ที่ ดูแล้ว มองไม่เห็นทางอึดอัดเครียดนะคะ เป็นทุกข์นะขึ้น8ดาบเนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมัน มันเหนื่อยนะคะ7เหรียญดูการเติบโตก็ อาจจะไม่ได้ดั่งใจด้วยนะ แต่ก็รักกันแหละนะรักถ้าไปต่อก็คือว่า นกว่าเขาจะไม่เลือกใครหรอก อยู่ที่ว่าคือเขาอยากให้อยู่ทั้งหมดนั่นแหละนะคะแต่ว่า เราอาจจะอยู่ไหวไหมนะลองดูนะคะสำหรับคนที่เขามีพันธะแล้วนะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ย6เหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าลงทุนให้ถูกที่นะคะรักให้ถูกคนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เข้าใจก็คือว่า คุณยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าคนคนนี้ก็ ให้เวลากับความสัมพันธ์นี้นะคะขึ้น The Wheel of Fortune ไพ่บอกอย่างนี้นะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การทำนายนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุก การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยนะขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปค่ะ